สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวของเล่นยอดฮิตกันนะคะ ก็คือนี่ รูบิกนะคะ นี่นะคะจะเป็นรูบิกของเรา จะเป็น3 คูณ 3 3ลูก ตอนนี้คือมาเละ ยังไม่ได้แก้นะคะ คือเล่นคาไว้แล้วแบบยังไม่ได้แก้ไงทุกคนเนี่ย จะเป็น3 คูณ 3 3ลูกเลยนะคะ จะมีทั้งแบบขนาด มาตรฐานกับ รูบิกจิ๋ว จะมี3ลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวลูกที่1กันเลย ลูกที่1นะคะ จะเป็นลูกที่นานมากที่เราเล่นบ่อยสุดและก็นานสุดนะคะทุกคน นี่ลูกนี้ชดาลูกนี้นะคะซื้อมาในราคา 99 บาทนะคะ บวกค่าส่งก็100 กว่าบาทนะคะ 100 ขึ้นไปนะคะ ลูกนี้คือมันเละอยู่นะคือยังไม่ได้แก้นะคะ นี่นะคะลูกนี้ซื้อมาในราคา 99 บาทนะคะพี่นี่นะคะทุกคน ทำไมดูเหมือนแบบ หาใช่ไหมเลิกอย่าติดตลกนะคะนี่รูบิกลูกนี้ซื้อมาราคา 99 บาทนะคะ ทุกคนซื้อสั่งทาง Facebook นะคะ นี่ ความลื่นคือ ลื่นมากนะคะลื่นลื่นเหมือนรูบิก แกนเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่ารุ่นนี้รุ่นอะไรนะ มันจะเป็นแบบ รุ่นอะไรอย่างเนี่ยโลโก้สีขาวมันจะเป็นอย่างเนี้ย จะเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน ใครรู้ว่ามันคือรุ่นอะไรก็ช่วยบอกมาหน่อยนะทุกคน อันนี้คือเราไม่รู้จริงๆ อ่ะ อันนี้นะคะจะเป็นรูบิก 3 คูณ 3นะคะเฉดสีคือสวยนะ แต่คือเราเอา liquid อะที่เราเอา liquid มาเขียนไม่ใช่อะไรเลยนะ คือตอนนั้นน่ะเราอยากฝึกทำรูบิกปิดตาใช่ไหม แล้วมันก็จะต้องจำเนี้ย อย่างเช่นนะทุกคน แล้วก็จะหลับตาเล่นใช่ไหม แล้วก็จำว่าอันเนี้ยมันคือเลข1แทนสีขาว อย่างเงี้ยทุกคน แล้วคือแบบ คือแล้วเราก็เขียนไว้แล้วทีนี้มันไม่ work ทุกคน มันจำเลขไม่ได้อะมันจำไม่ได้จริงๆนะทุกคน มันแบบจับแปะแล้วมันไม่รู้ไงว่ามันคือเลขอะไร ประมาณนี้เราก็เลยเลิกเล่นรูบิกลูกนี้ไปนานมากประมาณ 2-3 เดือนได้แล้วเนี่ยรูบิกลูกนี้คือไม่ได้เล่น 2-3 เดือนแล้วนะทุกคน เราก็เลยไปถอยรูบิกอันใหม่มา ซาดารูบิกอันนี้นะคะเพิ่งถอยมา ประมาณ 3 เดือนได้แล้วนะทุกคน เนี่ยที่เราไม่ได้เล่นนะก็มาเล่นอันนี้แทน รูบิกลูกนี้นะคะ ราคา 79 บาทบวกค่าส่ง ก็ประมาณ100 กว่าบาท 100 ขึ้นไปนะคะ ซื้อในช้อปปิ้งนะคะ นี่ลื่นนะคะก็จะลื่นมากนะคะลื่นกว่ารูบิกลูกนี้นะคะทุกคนลื่นกว่ารูบิกลูกนี้นิดหน่อยนะคะอันนี้มันก็จะลื่นกว่านิดนึงนะทุกคนนะ การเล่นอะไรเนี่ยเฉดสีก็สวยนะคะการเล่นก็จะลื่นเฉดสีสวยนะทุกคนสีมันไม่ค่อยสดนะคะแต่ว่าแบบมันก็สวยมันดูแบบจัดแจ๊สว่างสว่าง อ่ะรูบิกลูกที่สองก็จบไป ได้ดีนะคะเรามาดูรูบิกลูกสุดท้ายค่ะใช่แล้วค่ะนี้จะเป็นรูบิกลูกสุดท้ายของเรานะคะก็จะเป็นรูบิก 3x3 ขนาดจิ๋วนะคะอันนี้คือไม่ได้ซื้อนะคะได้ฟรีมาคือสั่งอันเนี้ยในช้อปปิ้งใช่ไหมแล้วมันก็ได้ฟรีมาเป็นรูบิกลูกนี้รูบิกลูกนี้มันลื่นกว่ารูบิกที่เราซื้อ มันลื่นกว่ารูบิก10 บาท ที่เป็นขนาดจิ๋วที่เราซื้อตามแบบพวกท้องตลาดอะไรแบบนี้นะทุกคนมันลื่นกว่าเยอะเลยนะ เนาะมันลื่นกว่าแบบและดีกว่าด้วยนะทุกคน ลื่นกว่านะทุกคนดู แต่มันก็แบบมีหนืดบ้างโอเคอันนี้เข้าใจนะคะเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะมันไม่ใช่รูบิกที่เขาทำแบบดีอ่ะไม่ได้ทำแบบดีอย่างเงี้ยคืออันนี้คือเขาแถมมาเฉยๆไง อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรูบิก3ลูกนี้นะคะก็คือ ลูกที่ดีสุดนะคะคือลูกนี้นะเพราะว่ามันลื่น ที่สุดแล้ว นะคะแล้วก็แบบเรารู้สึกว่าสีมันดีนะคะมองเห็นง่ายดีแล้วก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะเราจะมารีวิวรูบิก 2x2 กับรีวิวรูบิกพีระมิดนะคะเราตั้งใจจะซื้อนะแต่อาจจะแบบซื้อทีละชิ้นนะคะจะซื้อ 2x2 กับพีระมิดอะ ซื้อทีละชิ้นละกันประมาณนั้นนะคะก็คือแบบ ก็จะได้แบบประหยัดตังค์นะคะซื้อทีแล้วก็เก็บทีซื้อทีเก็บทีอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็จะค่อยๆเก็บตังค์ซื้อไป เรื่อยๆนะคะ อ่ะก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะมารีวิวรูบิก 2x2 แล้วกันเนาะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อรูบิก 2x2 แล้วนะคะเพราะว่ารูบิก 2x2 หน้าโรงเรียนเราอ่ะแค่40 บาทเองทุกคน เนี่ยถูกกว่าอันเนี้ยประมาณ 2-3 เท่าเลยนะแล้วก็รูบิก 3x3 รุ่นเนี้ยหน้าโรงเรียนเราอ่ะ60 บาทเองถูกกว่าของเราประมาณ19 บาทที่เราซื้อมาจากในช้อปปิ้งเลยนะคะแล้วก็หน้าโรงเรียนเราเนี่ยนะคะมีน้ำยาหยอดรูบิกด้วยนะคะอันละ35นี่แหละแต่ว่ามันแพงกว่าในช้อปปิ้งหลายๆเท่าอยู่นะเพราะว่าในหน้าโรงเรียนเราเนี่ยตั้ง39 บาทนะทุกคนในช้อปปิ้งเนี่ยจะราคา18 บาทนะคะจากที่เราไปศึกษาหาดูมาจาก2ที่นะคะแต่รูบิก พีระมิดหน้าโรงเรียนเราเนี่ยเหมือนจะไม่มีนะทุกคนแต่เราจะไปหาดูเผื่อมีนะคะ ถ้าไม่มีจริงๆ เราจะสั่งในช้อปปิ้งนะคะทุกคนโอเคก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว3คูณ3นะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมารีวิว2คูณ2เนาะ อ่ะนี่ก็จบไปแล้วการรีวิวรูบิก3คูณ3นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะมารีวิวอะไร นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมารีวิวอะไรนะคะ ตอนนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วก็ใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์มาเลยนะคะ เพราะว่าเราก็เพิ่งหัดทำ YouTube ครั้งแรกนะทุกคน แล้วก็ลองคอมเมนต์มานะคะ แล้วก็จะพยายามตัดต่อคลิปให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่า ไม่เคยตัดคลิปเหมือนกัน คลิปนี้อาจจะไม่ตัดก็ได้อาจจะลงเลย หรืออาจจะตัดก็นั่นแหละค่ะทุกคนแล้วแต่ลมนะคะ ก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันนะคะ โอเคคลิปนี้ค่ะตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์มาว่าอยากให้ทำอะไร บ๊ายบาย แล้วก็อาจจะมีทำ vlog ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ